สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับน้องเอทีอาค่ะอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม ค่ะ เวลาเดิมๆคุณลูกค้าขาอ่ะวันนี้นะคะน้องเอมากับ Toyota Yaris อ่ะไม่ใช่เขาเรียกว่า Toyota Altis ค่ะลูกค้าขาคันนี้นะมาใหม่ล่าสุดเพิ่งจะมาเมื่อวานเองลูกค้าขาคันนี้นะคะเป็นเรียกว่าสีออกฟ้าคลามๆโอ้โหบอกเลยว่าสวยมากๆเลยลูกค้าขาคันนี้นะเครื่อง หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด เดี๋ยวให้น้องนะคะพาเดินดูรอบคันกันเลยค่ะลูกค้าขาอ่าคันนี้นะคะมาด้วยเขาเรียกว่าโทนสีเขาเรียกว่าสีนี้คล้ายๆกับสีเทาเข้มออกเป็นสีนกพิราบค่ะลูกค้าขาคันนี้สวยมากๆเลยเพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยลูกค้าคันนี้นะคะเพิ่งเข้าเมื่อวานแค่โทนสีนะคะก็จัดเต็มขนาดนี้แล้วบอกเลยค่ะลูกค้าขายิ่งเป็น หนึ่งจุดหก จี ประหยัดน้ำมันมากๆเลยแล้วเป็นปี สองพันสิบเจ็ด คุณลูกค้าลองดูสิคะนี่ขนาดปี สองพันสิบเจ็ด นะยังสวยเด่นขนาดนี้บอกเลยว่าคุณลูกค้าขาร่องรอยการใช้งานนะคะน้อยมากๆเลยแทบจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำค่ะคุณลูกค้าดูความสวยของสีซะก่อนค่ะลูกค้าขาเรียกว่าใช้งานน้อยแล้วยังสวยใสเรียกว่าสะอาดตาขนาดนี้โอ้โหนี่ขนาดว่ารับมาใหม่ๆนะลูกค้าขายังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะลูกค้าแค่ล้างอย่างเดียวออกมาก็สวยบาดตาบาดใจขนาดนี้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกระจังหน้าบอกเลยค่ะรุ่นนี้นะคะกระจังหน้านะคะไม่ได้ย่อหย่อนไปกับเรียกว่าน้องน้องเล็กของแคมรี่เลยลูกค้าค่ะด้านล่างนะคะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะคมเข้มสวยแล้วก็เป็นตารางได้ดีจริงๆเหมาะมากๆค่ะเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับมีสวมหน้าชุดแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าสวยและเก๋มากๆเลยส่วนด้านบนนะคะลูกค้าค่ะอ่าไม่ว่าจะเป็นไฟนะคะเรียกว่าเป็นไฟสวยดวงใหญ่มากๆเลยเป็น แอล อี ดี แล้วลูกค้าขาบอกเลยว่าเป็นไลฟ์สไตล์มากๆความส่องสว่างนะคะตอนกลางคืนชัดเจนได้ดีทีเดียวอ่ะแล้วมาด้านหน้านะคะตัดด้วยโครเมียมสองเส้นแล้วก็ใต้ตัวโลโก้ของ Toyota บอกเลยว่าสวยสะอาดตาและดูดีทีเดียวค่ะลูกค้าค่ะเขาเรียกว่าดีไซน์ล้ำมากๆเลยโอ้โหเป็นยังไงคะลูกค้าดูแล้วถูกใจไหมจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องเครื่องกันบ้างว่าห้องเครื่องเราจะเด็ดขนาดไหนคะคุณลูกค้าขามา เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะลูกค้าโอ้โหน้องเอเห็นนะก็รีบจับมาไลฟ์แล้วลูกค้าขาคันใหม่ล่าสุดเลยนะคะคันนี้อ่ะแล้วสีนะคะคุณลูกค้าขาไม่ต้องพูดถึงนะคะสีนี้หายากมากๆเลยอ่ะเปิดมาห้องเครื่องบอกเลยค่ะแวบแรกที่เห็นนะคะคุณลูกค้าขาความสะอาดนะบอกเลยค่ะว่าสวยสะอาดมากๆนี่เราแค่สะเรียกว่าล้างทำความสะอาดอย่างเดียวลูกค้าขายังไม่ได้แบบเอาโอซงโอโซนลูกค้าเลยอยากจะให้ลูกค้าดูสดๆเลยค่ะลูกค้าขานี่เลยไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องที่ความสะอาดมาแล้วนะลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็น คิว ซี นี่ค่ะลูกค้าขายังอยู่ครบทุกจุดเลยนี่ค่ะคุณลูกค้า นี่ คิว ซี นะคะลูกค้าขานี่ดูเลย คิว ซี อยู่ครบนะคะบอกเลยว่าการันตีมากๆเลยคันนี้นะหน้านะคะบอกเลยว่าคันเดิมๆเห็นได้ชัดลูกค้าขาไม่ว่าจะหัวนงหัวน็อตนะคะไม่มีการขยับเลยเดี๋ยวรู้ไปพร้อมๆกันนะคะลูกค้าขานี่คันเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ตัว อาร์ ตัว เอ็ม หรือสัญลักษณ์สาม สี่มีครบทุกจุดค่ะลูกค้าเนี่ย mark นะคะแม้แต่ขันตัวนี้นะคะยังไม่ขันออกเลยยังเป็น mark เดิมหมดเลยลูกค้าขาโอ้โหบอกเลยค่ะว่าการันตีมากๆคุณลูกค้าดูค่ะ คิว ซี ทุกจุดนะคะไม่มีการขยับเลยเห็นไหมนี่เลยยังเป็น คิว ซี เดิมๆอยู่เลยให้เห็นพร้อมๆกันไม่ว่าจะนี่ค่ะลูกค้าขาแม้แต่แบตเตอรี่คุณลูกค้าดูสิคะว่า คิว ซี ยังอยู่ตรงหมดเลยเพราะฉะนั้นนั้นอยากให้ลูกค้าเห็นเลยว่าคันนี้นะคะเดิมจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหัวน็อตฝากระโปรงกันบ้างนี่ค่ะลูกค้าค่ะเอเคยบอกทุกครั้งย้ำทุกครั้งนะคะเรื่องหัวน็อตหัวน็อตเดิมนะคะลูกค้าไม่มีรอยขยับใดทั้งสิ้นนะคะนี่เลยเรียกว่าฝากระโปรงเดิมไล่ขึ้นมาค่ะลูกค้าค่ะ เขาเรียกว่าเม็ดโอเม็ดอาร์ตเรียงตัวกันสวยงามมากค่ะโลโก้โลโก้อยู่ครบป้ายมอกอยู่ครบ ข้อควรระวังอยู่ครบค่ะลูกค้าค่ะแล้วก็นี่ค่ะลูกค้าไล่ไปเรื่อยนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าตัวปงตัวปั๊มนะคะอยู่ครบทุกจุดจริงๆสำคัญมากๆลูกค้าค่ะบอกเลยว่าเราการันตีมากเลยเรื่องแค่ว่าของเดิมๆอ่ะคุณลูกค้าดูนี่ป้ายนะคะคุณลูกค้าค่ะโลโก้เอบอกทุกครั้งนะคะว่าคำว่าโตโยต้านะคะเราไม่สามารถที่จะทำออกมาได้นอกจากว่าตีปั๊มมาจากศูนย์โตโยต้าเลยทีเดียวค่ะคุณลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะนี่คุณลูกค้าค่ะเขาเรียกว่าฉนวนกันความร้อนเอ๊ะตบไปคุณลูกค้าเห็นไหมคะไม่มีฝุ่นออกมาเลยเรียกว่าอยู่เขาเรียกว่าอยู่ในการใช้งานที่แบบสวยมากๆเลยไม่มีรอยฉีกขาดและสำคัญนะคะเอ๊ะตบไปนะคะลูกค้าขานี่ฝุ่นไม่มีเลยเพราะว่าอะไรคะลูกค้าเพราะว่าตรงฝุ่นเนี่ยค่ะลูกค้าถ้าสมมติว่ามีรอยฝุ่นหรือดินแดงออกมาเพราะฉะนั้นรถคันนี้ไม่ได้วิ่งในกรุงเทพแน่นอนแต่คันนี้นะคะการันตีได้เลยว่าวิ่งในเมืองค่ะไม่ได้วิ่งต่างจังหวัดแน่นอนเพราะว่าถ้าเป็นรอยฝุ่นหรือดินแดงหรือว่ารถน้ำท่วมมาบอกเลยว่าสนงสนิมหรือว่าดินแดงเกาะติดเอาออกยากมากๆเลยค่ะลูกค้าค่ะนี่คือการันตีจากน้องเอเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านห้องเครื่องกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะลูกค้ามา ด้านข้างนะคะลูกค้าขาบอกเลยค่ะว่าด้านข้างของเราโอ้โหด้วยล้อแม็กสวยมากๆลูกค้าขานี่เลยแล้วแถมเป็นล้อแม็กปีสองพันโอ้โหยางนะคะลูกค้าขาเป็นยางปีอะไรเนี่ยปีสองพัน สองพันยี่สิบไหมโอ้โหบอกปีสองพันยี่สิบโอ้โหบอกเลยค่ะคุณลูกค้าขายังใหม่มากๆเลยร่องรอยการใช้งานนะคะคุณลูกค้าขาน้อยจริงๆโอ้โหบอกเลยค่ะว่าการันตีนะคะสำคัญเลยคุณลูกค้าขาเป็นยางดันลบนะและเป็นปียี่สิบเอ็ดด้วยคุณลูกค้าดูดูร่องยางซะก่อนเห็นไหมคะ ร่องยางนี่คุณลูกค้าขาโอ้โห บอกเลยค่ะร่องยางยังลึกมากๆเลยการันตีได้เลยว่าใช้ได้อีกนานแน่นอนคุณลูกค้าแล้วก็เป็นแม็กนะคะโอ้โหโครเมียมด้านนอกขอบด้านในเป็นสีดำจัดออกมาจากโตโยต้านะคะโอ้โหบอกเลยว่าลายนี้สวยเป็นก้านๆออกมาได้สวยทีเดียวค่ะคุณลูกค้ามาจากศูนย์โตโยต้าโดยตรงอ่ะเดี๋ยวเราไล่ขึ้นมานะคะนี่เลยค่ะลูกค้าค่ะจะเป็นกระจกด้านข้างค่ะกระจกด้านข้างนะคะเป็นโทนสีเดียวกันกับตัวรถนะคะแล้วก็ตัดด้วยเขาเรียกว่า ไฟเลี้ยวนะคะลูกค้าขาโอ้โหออกมาดีไซน์ของเขาได้ล้ำและสวยมากๆเลยคุณลูกค้าขาแล้วก็กระจกก็เป็นบานใหญ่นะคะมองแล้วได้เขาเรียกว่ามองได้ดีทีเดียวเขาเรียกว่ามองนะคะออกมาจากด้านในนะคะเขาเรียกว่าสวยแล้วก็ทำให้มอง ด้านนอกได้ชัดเจนจริงๆอ่ะส่วนกระจกนะคะไอประตูนะคะเดี๋ยวเราเปิดออกไปดูนะคะลูกค้าขานี่เลย ประตูด้านในเปิดออกมาปุ๊บบอกเลยค่ะลูกค้าขาโอ้โหด้านในนะคะเป็นเขาเรียกว่าโทนสีน้ำตาลหรือเขาเรียกว่าสี สีนูดนั่นเองสีนี้นะคะลูกค้าขาบอกเลยว่า ใครได้ใครชอบสีนี้สไตล์นี้บอกเลยค่ะว่าสวยสะอาดตามากๆเลยที่สำคัญลูกค้าขาสีนี้นะเป็นสีเนื้อนะแล้วดูแลรักษายากมากที่สำคัญเราได้มาคุณลูกค้าขาสะอาดมากๆเลยรอยฉีกขาดไม่มีแถมเบาะนะคะฟูมากๆเลยกดเข้าลูกค้าค่ะกดลงไปนะคะบอกเลยค่ะว่าแน่นมากๆเลยโอ้โหการันตีได้เลยเรื่องนี้นะคะลูกค้าและที่สำคัญนะคะนี่เลยเดี๋ยวเราก็ไล่จากนั่นนะคะคุณลูกค้าค่ะนั่นแหละพวงมาลัยของเรา พวงมาลัยของเรานะคุณลูกค้าขานี่ค่ะก็จะมี multifunction นะคะก็มีด้วยนะเป็นเรียกว่าหมวดปรับสูงเสียงได้เวลาวิทยุวิทยุอ่ะเขามีให้เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้าขาแอร์แบ็กก็มีฝังให้เรียบร้อยคุณลูกค้าค่ะความปลอดภัยก็มาเช่นเดียวกันเลยอ่ะหน้าจอด้านหน้านะคะก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่ารถชุดแต่งเลยเห็นไหมคะเป็นกลมๆมาสามช่องนะคะบอกเลยค่ะว่ามีบอกทุกอย่างเลยไม่ว่าเกณฑ์น้ำมันแยกประเภทความรุงความเร็วแยกหมดความร้อนแยกหมดคุณลูกค้าดูสิคะดีไซน์เขาล้ำขนาดไหนเนาะมาแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะเป็นโทนสีดำค่ะลูกค้าขาแล้วก็ตัดด้วยโทนสีน้ำตาลอ่อนนะคะเขาเรียกว่าสีนูดนะคะบอกเลยว่าออกมาได้ดีไซน์เก๋และล้ำมากๆเลยแล้วก็ช่องแอร์นะคะเขาก็แยกประเภทซ้ายขวาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ตรงกลางนะคะคุณลูกค้าค่ะก็จะเป็นวิทยุอ่าสัมผัสได้กดสัมผัสแบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะเปิดเพลงเปิดเพลงฟังได้สบายๆลูกค้าค่ะไล่ลงมานะคะหมวดของแอร์นะคะสามารถปรับมืออย่างนี้ได้เลยค่ะลูกค้านี่เลยจะปรับให้ไปขาอย่างเดียวหรือขากับตัวได้หมดค่ะน้ำยาแอร์นะคะอยู่ในหมวดหมู่ของปกติของลูกค้าเลยค่ะลูกค้านี่เลยไล่ลงมานะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นเกียร์ส่วนเกียร์นะคะจะเป็นโครเมียมโอ้โหเก๋มากๆเลยโครเมียมนะคะแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะคะออกมาด้วยดีไซน์เก๋มากๆเลยคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้แล้วค่ะลูกค้าค่ะดีไซน์ของเขานั้นล้ำแล้วก็สามารถขับเคลื่อนได้ง่ายมากๆเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เบรกเอ่อเรียกว่าเบรกมือนะคะลูกค้าค่ะเป็นเบรกยกนะคะคันนี้นี่เลยเบรกยกนะคะลูกค้าก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ให้เห็นได้ว่าความเดิมๆของเขาเป็นอย่างไรบ้างส่วนกุญแจรถนะคะนี่เลยเป็นแบบนี้ค่ะลูกค้าค่ะนี่กดง่ายๆเลยเป็นแบบ key แล้วคีย์การ์ดเรียบร้อยแบบนี้เลยเรียกว่าอะไรนะ อ่า keyless เรียบร้อยแล้วค่ะคุณลูกค้านี่เลยอ่าสะดวกสบายมากๆเลยเอานี่ใส่ในกระเป๋าไว้คุณลูกค้าก็สามารถเปิดรถปิดรถได้อย่างสบายๆเลยมาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังเบาะหลังกันบ้างค่ะลูกค้าขาดูเบาะหน้าสวยขนาดนี้ใหม่ขนาดนี้แล้วลองดูซิว่าเบาะหลังของเราจะสวยและใหม่ขนาดไหนมา ข้างหลังนะคะลูกค้าขาบอกเลยค่ะการันตีนะเบาะนะคะโอ้โหยังแน่นยังสะอาดยังสวยอยู่เลยนี่ค่ะลูกค้าให้ลูกค้าดูกันเลยทีเดียวว่าเบาะนะมันสวยมากแล้วกว้างมากๆเลยเดี๋ยวน้องเอจะนั่งให้ดูค่ะลูกค้าขาความกว้างของเบาะนะคะโอ้โหบอกเลยว่าขาไม่ติดตัวไม่ติดหัวไม่ติดคุณลูกค้ากว้างมากๆเคยบอกลูกค้าแล้วนะคะว่า Altis ทุกคันเลยลูกค้าขาไม่ว่าจะคันไหนก็แล้วแต่ความกว้างของในรถนะคะ คือมันสะดวกสบายมากแล้วนั่งนะคะขาไม่ติดตัวไม่ติดเนี่ยคือมันดีมากแล้วมันนั่งนะข้างในมันดูโอ่งโถงมันดูใหญ่แล้วก็เบาะนะคะนิ่มมากๆเลยนั่งข้างหลังเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ทั้งสามคนเลยลูกค้าขามีช่องเสียบเขาเรียกว่าชาร์จโทรส่งโทรศัพท์ให้เรียบร้อยด้วยค่ะลูกค้านี่เลยสามารถชาร์จด้านหลังได้เรียบร้อยเลยค่ะลูกค้าขานี่เลยสะดวกสบายมากๆเลยเขาเรียกว่า มีครบวงจรเลยทีเดียวค่ะลูกค้าอ่าด้วยโทนสีภายในนะคะเป็นโทนสีออกน้ำตาลโทนสีนูดแล้วด้านนอกก็จะเป็นโทนสีเรียกว่าเทานกพิราบสีข้างนอกก็สวยเช่นกันถ้าคุณลูกค้าคนไหนนะคะชอบนะคะเอบอกเลยว่าเดี๋ยวเรามีเบอร์วิ่งด้านล่างคุณลูกค้านะคะติดต่อมาได้ตลอดเวลาเลยเรามีค่ะนะคะเขาเรียกว่า มีคนติดต่อเราได้แล้วก็มีคนคอยตอบคอมเมนต์ของเราอย่างแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะสนใจทักมานะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆนะคะดูว่ารถที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยมันสวยขนาดเนี้ยมีใครที่เป็น เอฟ ซี อยู่บ้างให้เขาเลยค่ะลูกค้าค่ะเขาเรียกว่าส่งความสุขซึ่งกันและกันมาเดี๋ยวดูด้านท้ายกันมั่งค่ะลูกค้าโลโก้ L ตรง Altis Corolla นะคะมีอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะมันมีบอกด้วยว่าเครื่อง หนึ่งจุดหก จี โอ้โหบอกเลยเรียบร้อยหมดเลยจะมีคาดด้วยโครเมียมนะคะเส้นยาวๆหนึ่งเส้นแล้วก็ไฟท้ายนะคะคุณลูกค้าขาบอกเลยว่าดีไซน์ของเขาสวยมากๆเลยเป็นเส้นยาวๆใหญ่ๆแล้วก็สวยได้ดีไซน์เลยตัดด้วยเป็นสีแดงแล้วก็สีขาวด้านบนบอกเลยค่ะลูกค้าความสว่างของเขานะได้ชัดเจนจริงๆเลยค่ะลูกค้าขาอ่า สวยและเก๋มากๆมาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างด้านในลูกค้าขานี่เลยเดิมๆที่เอ๊เคยบอกนะกว้างโถงใหญ่มากๆเลยถ้าคุณไหนชอบไดกอล์ฟบอกเลยค่ะว่าถุงไดกอล์ฟใส่อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสองถุงใส่ได้สบายๆใส่ของคนไหนชอบบรรทุกของบอกเลยค่ะว่าบรรทุกได้สบายๆเวลาเดินทางไปเที่ยวชอบใส่กระเป๋านะคะเดินทางใส่ไปเลยค่ะอย่างน้อยสามใบต้องมีแน่นอนแล้วก็คนไหนที่ชอบซื้อของฝากจัดเต็มไปเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะมันกว้างและใหญ่มากๆเลยอ่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันบ้างอ่าส่วนยางอะไหล่นะคะอยู่ครบค่ะลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นแม่รงแม่แรงยางอะไหล่หรือว่ากุญแจกุญแจนะคะอยู่ด้านในครบทุกจุดเลยค่ะลูกค้าค่ะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนอ่า เห็นแล้วเป็นยังไงมั่งคะลูกค้าถูกใจกันแล้วใช่ไหมคะ บอกเลยค่ะคันนี้นะคะถ้าลูกค้าถูกใจแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยคันนี้ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะลูกค้าคะเป็นเรียกว่าสีเทานกพิราบสีนี้หายากมากๆที่สำคัญลูกค้าคะสีนี้ไม่มีแล้วตอนนี้ที่มีอยู่ในโชว์รูมของเรามาแค่คันเดียวเองคุณลูกค้าคะอยากให้ลูกค้าได้ดูนะคะคันนี้นะมีคันเดียวสีเดียวจัดเต็มขนาดนี้โอ้โหถ้าลูกค้าไม่ชอบไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะให้น้องนะคะพาเดินดูรอบคันอีกสักรอบหนึ่งค่ะบอกเลยค่ะว่า เห็นแล้วต้องดู เพราะว่าดีไซน์นี้แล้วสีนี้หายากจริงๆ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ แล้วก็รีบเลยนะลูกค้าค่ะทักมาเลยค่ะว่าสนใจคันนี้นะคะ รับประกันเลยค่ะลูกค้าว่าดีไซน์มาแล้วล้ำมาแล้วคุณลูกค้าต้องเห็นแล้วค่ะว่ามันสวยขนาดนี้ถ้าเราไม่รับไปดูแลไม่ได้แล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่ามีคนตัดสินใจนะคะ ด้วยรวดเร็วในการเขาเรียกว่าคลิกสมัยนี้ลูกค้าขา ใครก็แล้วแต่นะคะ ถ้าสนใจแค่กดไลค์กดแชร์มาแป๊บเดียวก็มีคนถูกใจแล้วอ่า คันนี้คุณลูกค้าขาโดยโทนสีแล้วด้วยเนื้อสีแล้วคุณลูกค้าขาสีเดิมๆคุณลูกค้าเนี่ยแค่เอ๊ถูกนะ ยังเลื่อนขนาดนี้ แล้วเดี๋ยวก่อนออกรถคุณลูกค้าขายังเลื่อนเขาเรียกว่าเคลือบได้เงาแววกว่านี้ เพราะว่าเรามีการเคลือบแก้วให้อีกหนึ่งชั้นด้วยคุณลูกค้าขาสำคัญเลยโปรโมชั่นวันนี้จัดเต็มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณลูกค้าสามารถออกรถคันนี้ได้เลย จนถึงสิ้นปีนี้โปรโมชั่นนี้นะคะเรียกว่าต้อนรับปีใหม่ รับเงินจ่ายเงินแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คุณรับลูกค้าไปเลยค่ะคันนี้ อ่ะย้ำอีกที Altis คันนี้นะคะ Toyota นะ ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง หนึ่งจุดหก จี คันนี้ทำโปรโมชั่นเหลือแค่ สี่แสนเก้าพัน บาท คุณลูกค้าคะ ฟังไม่ผิดแน่นอน สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าคุณลูกค้าสนใจอย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ข้างใต้ แล้วเอมีเบอร์วิ่งอยู่ด้านหน้าคุณลูกค้าอย่าลืมนะคะ ติดต่อมาได้เลย หรือจะติดต่อเบอร์น้องเอนะคะที่ ศูนย์ เก้า ห้า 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 สอง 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 แปด สอง ค่ะ เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ย้ำนะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ ไอ ดี ไลน์ อย่างแน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้ แค่ สี่แสนเก้าพัน บาท เท่านั้นเอง ถ้าคุณลูกค้ารีบทักรีบจับรีบจองวันนี้คุณลูกค้าค่ะได้คันนี้ไปเลยในราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ่ายแค่นั้นพอค่ะและมารับรถในราคา สี่แสนเก้าพัน บาทไปคุณลูกค้าค่ะไม่มีอีกแล้ววันนี้ที่ทีอาคาเราจัดโปรโมชั่นดีดีต้อนรับปีใหม่ผู้บริหารบอกว่าตอนนี้นะคะโปรโมชั่นเราจัดเต็มให้กับลูกค้าหลายๆท่านมากๆเลยเพราะว่าใกล้จะปีใหม่แล้วจะข้ามปีเหลืออีกแค่ยี่สิบเก้าวันเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะเราจะต้อนรับปีใหม่กันด้วยความสุขและแบ่งปันซึ่งกันและกันค่ะยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวยังดูอีกทีนึงว่าพรุ่งนี้น้องเอจะมีรถอะไรมาไลฟ์ให้ดูวันนี้เวลาล่วงเลยไปนานแล้วยังไงน้องเอขอจบไลฟ์ไปเท่านี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้มีไลฟ์อะไรให้บ้างน้องเอขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ